แงนคออยู่บนบ่าเลย เมอเดกาค่ะ Sky pod malaysia ค่ะ เป็นคอนโดนะคะ เมื่อคืนพักที่นี่ อยู่กัวลาลัมเปอร์ แต่ว่าห่างจากตัวกัวลาลัมเปอร์จริงๆ 30 กว่ากิโล
ไปกินข้าวก่อน
ค่ะ
เขาจะมีเอกสารอ้างอิง นะครับ ตอนนั้นเรามองไม่เห็น
มานะครับรอบสี่มานะครับรอบสี่มานะครับกำลังใจเลยนะครับ เดือนหน้านี่ไม่ฟรีเลยนะครับหมดโปรโมชั่นแล้ว
เดี๋ยวคุณจะถ่ายรูปเดี๋ยวไม่ถ่ายนะครับ ก็คือที่เมื่อกี้ป้ายเมื่อกี้อยู่ข้างนอกอาจจะเล็กหน่อย อันนี้อาจจะใหญ่หน่อยโอเคเราทั้งหมดเข้ามาตรงนี้ คนที่ ใครก็แล้วแต่เข้ามาตรงนี้
ถ้าคนนี้ไม่มาทริปนี้จบไม่สวยแน่โอเคนะครับ แล้วก็ ไปดู
อาหารเช้ามาเลเซียเขาเรียกอาซิลามะ มื้อเที่ยงค่ะ ข้าวฟรีแกงอิสลามไม่รู้อะไรบ้าง มีสองแบบ แล้วก็มีไก่ทอดค่ะ อร่อยมากอันนี้ เหมือนน้ำพริกแกงส้มแบบเข้มข้น แล้วก็อันนี้เหมือนแกงกะหรี่ มีมันมีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ มีไก่แบบทอดขมิ้นกลิ่นขมิ้นแรงมากอร่อยมาก
ตอนนี้นะครับใช้เวลาเดินทาง 40 นาทีโดยประมาณนะครับ เราจะไปถ้ำบาตู
ไกด์ประจำทริปนี้นะคะ
ถ้ำบาตูที่นี่เรียกว่าชื่อเป็นทางการเรียกว่าบาตูเคฟ
มาเที่ยวฟรีกับบริษัทเพนเป
บาตูเคฟ ผมจะพาทุกท่านไป
แล้วก็มีไกด์พาเที่ยวด้วย
ละลายไขมันที่ท่านสะสมมา2 วันนะครับ ขึ้นบันได ไม่สูงนะครับ แค่2 172 ขั้น นะครับพระขันธกุมารนะครับ หรือว่าเทพมูรูกันเทพที่คนนับถือศาสนาฮินดูนะครับเขา
กราบไหว้ขอพรพระ
ให้ความนับถือกันมากนะครับ
เป็นพี่ชายของพระพิฆเนศแล้วก็ลูกชายของพระศิวะนะคะที่จะไปกราบไหว้ที่ถ้ำบาตู
มีเจิมหน้าผากนะครับ ไปทำบุญสัก 2 ริงกิต 3 ริงกิตก็แล้วแต่ท่านนะครับ อยู่ในตำแหน่งไม่ได้นานนะครับ ก็ 20 กว่าปี และ20 กว่าปีนี่แกก็สร้างเยอะ เยอะมาก เขาบอกว่าสร้างทำไมมันมีถนนอยู่แล้วนู่นนี่นั่นนะครับ ดร.มาเทแกเป็นคนที่ ถ้าอะไรแกมั่นใจว่ามันมีประโยชน์นะครับ แกยอมเป็นหนี้นะครับเพื่อที่จะสร้างนะครับไม่ว่าจะมีเสียงต่อต้านนะครับ
ด่านระหว่างทางไปกัวลาลัมเปอร์ค่ะ
มันเชื่อมโยงกันหมด ที่แจกอยู่2 วันนะครับเมื่อวานแล้วก็วันนี้ อร่อยไหมครับ ในประเทศสิงคโปร์นะครับ
มาเที่ยวถ้ำบาตูค่ะ ไปขอพรเทพ บูโดกัน ไม่รู้น้ำตกธรรมชาติหรือว่าน้ำตกทำขึ้นมา ไหลมาจากภูเขา อันนี้ด้านข้าง ถ่ายข้างล่างย้อนแสง
เดี๋ยวถ้าไปดูใกล้ๆแล้ว
ตึกปิโตรนัสนะคะ หรือว่า KLCC หรือกัวลาลัมเปอร์ซิตี้เซ็นเตอร์นะคะ
นี่คือผมบอกให้เป็นความรู้เฉยๆนะครับทุกท่านอย่าพยายามไปปีน
เดี๋ยวเราจะไปชมค่ะ
สร้าง สำนักงานใหม่ ดร.มาเนี่ยบอกว่าไหนๆสนามแข่งม้ามันไม่น่าจะอยู่กลางกรุงนะครับอยู่ในสวนช่วยบอก ย้ายสนามแข่งม้า ให้บริษัทเปโตรนัสมาสร้าง นี่ครับตึกแฝด ตึกแฝดอยู่ซ้ายมือเรา
Public Bank
ซ้ายมือด้านนี้ครับ
China Construction Bank โอ้ศูนย์รวมแบงค์
ซ้ายมือของท่านนะครับ
Hotel มายา
ก็ใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับ
BSN แงนคออยู่บนบ่าเลย สูงมาก นี่ตรงกลาง รถก็จอดกันตรงนี้ดูกันตรงนี้เลยดูดิ สูง 88 ชั้นนะคะ ไอสะพานกระจกที่อยู่ตรงกลางอ่ะอยู่ชั้นที่ 41 ค่ะ ความสูง 451.9 เมตรนะคะ 88 ชั้น ถ้าขึ้นไปชมอ่ะเสียค่าตั๋ว 80 ริงกิตนะคะ หรือ 88 64 640 บาทไทยค่ะ ตอนนี้ แล้วก็ วันหนึ่งเขาจำกัดจำนวนคนเข้าชม 1,700 คนนะคะ ได้มาแล้ว กัวลาลัมเปอร์ มาฟรีด้วย ดูรอบๆ พี่เพนจะพาไปดูข้างในนะคะ ก็เป็นห้างสรรพสินค้าค่ะ จะไปเข้าห้องน้ำ แบรนด์กุชชี่ อันนี้อะไรอ่ะ ซันวอเตอร์ไม่รู้แบรนด์อะไรพี่เพนเรียกไม่เป็น อันนี้ไปห้องน้ำ ก็เป็นห้างสรรพสินค้าเหมือนบ้านเราเนี่ยค่ะ ดีออเนี่ย แบรนด์เนมอยู่ข้างล่างหมดเลยค่ะซาร่า มีห้างอิเซตันด้วยอ่ะ อยู่ตรงกลางตึกเลย ยูนิโค มองไปรอบๆ อิสเต้ลอเดอร์ ข้างล่างกุชชี่จัดบูธ ฝั่งตรงข้ามเป็น Public Bank นะคะ
ผมไปอยู่มาเก๊า4 ปี อยู่มาเก๊า4 ปี ก็มาเก๊า จูไห่เซินเจิ้น เป็นบ้านผมเลยเมื่อก่อน จริงผมไปทุกสัปดาห์ ผมอยู่ ถ้าพูดเรื่องคาสิโนนะผมเป็นหมด เป็นทุกเกมจริงๆ โอเคครับ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะเล่านิทาน นะครับโปโลแล้วก็คริกเก็ตตรงนี้นะครับอังกฤษเมื่อก่อนที่ว่าการเขาอยู่ฝั่งโน้นนะอังกฤษ
จัตุรัส เมเดกาอะไรไม่รู้เขาบอกเคยเป็นฐานของอังกฤษ
แล้วก็นี่คือโปโลคลับนะครับ
อ๋อเมอเดกาเมอเดกา
เขาปกครองฝั่งนี้นะครับเย็นๆก็มานั่งดื่มนั่ง drink นะครับ
Merdeka.
แล้วก็เล่นโปโล พอเขาไม่มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเขาก็สร้างโบสถ์เซนต์แมรี่ขึ้นมานะครับ
อ๋อ นี่คือโบสถ์เซนต์แมรี่เหรอ
ตึกนี้130 กว่าปีแล้วครับที่นะครับที่เขาประกาศอิสรภาพนะครับโดยท่านตุงโอรามานนะครับที่เป็นสนามหญ้า
โอ้ยนี่ตึกอะไรเนี่ยเสาสูง โอ้ OCBC Bank ใหญ่มากเลยอ่ะ
ด้านล่างสนามหญ้านั่นคือลานจอดรถนะครับ
CIMB Bank กับ
โอเคนะครับเราจะลงไปถ่ายรูปกันด้านนู้นนะครับถ่ายรูปเสร็จมาขึ้นรถเหมือนเดิมนะครับ
OCBC เมอเดกาค่ะ จัตุรัสเมอเดกาสวยเชียว น้ำข้างจัตุรัสนะคะ ข้าง Merdeka Square น้ำดีสะอาดไม่มีขยะพามาพระราชวังของมาเลเซียประจำชาติมาเลเซียเป็นที่พำนักของผู้นำสูงสุดของมาเลเซียนะคะ istana negara พระราชวังประจำชาติของมาเลเซียนะคะ ที่พำนักของผู้นำสูงสุด หรือกษัตริย์มาเลเซีย เอามือลอดรั้วของพระราชวังเข้ามานะคะ กว้างใหญ่กว้างใหญ่ สวยงามธรรมชาติอยู่บนเนินเขา ลองซูมดิ ได้ประมาณนี้อูเจียนเหรอ สวยมากสวยมาก เดี๋ยวจะขึ้นไปบนวัดแล้วก็มองลงมาเห็นวิวเมืองนะคะ เขาบอกว่าประเทศมาเลเซีย มีคน จีน อยู่ 30% มีคนอินเดียอยู่ 20% ที่เหลือ 70% เป็นคนอะไรนะ เป็นคนอิสลามอ่ะเรียบเลยอ่ะ อ๋อ ก็มองมาเห็นเมือง
ถ่ายรูปได้ตรง
ไม่เคยมาเดี๋ยวมาเข้ามาเดี๋ยวนั่งถ่ายรูป
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ มุมนี้สวยคว่ำเหมือน community mall เลยค่ะ ไม่รู้อะไร มากินพิซซ่าที่ IOI Mall นะคะ ใหญ่มากๆอ่ะ เป็น community mall ค่ะ นู่นน่ะใหญ่ไปจนถึงเห็นอีออนนู่นน่ะ อะไรที่มันตื่นเต้นหน่อยนะ <laughs> ประตูทิศใต้ นี่ซูเคซูชิ
อันนี้ห้างเขาเรียกว่าสถานที่ปูจงนะ ปูจงรัฐเซลังอ มันจะเยอะมากวันนี้จะทำ
มีห้างด้วยร้านอาหารด้วย ชาลีเดเค ที่นี่จะราคาเท่าบ้านเราหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวค่อยดู โน่ นี่มาใช้บัตรอะไรนะ QR Pay ที่ร้านพิซซ่า ใช้ได้ทั่ว
หลังบอกว่า เอาน้ำแข็งก็มีนะ
ไม่เอาไม่เอา
เอากินเลยกินเลย
หน้าอะไร ชีสเหนียวนุ่มหอมแล้วก็ร้อนมากเลยค่ะอร่อยมาก
มันบางกว่าเราไหมเนี่ยของเราหนากว่านี้
ฟิล์มวิทเวทเจสยังไม่ได้เลยอ่ะ กำลังมาช็อปที่มินิโซะค่ะมินิโซะมาเลเซีย <laughs> คุณป้อมซื้ออะไรอ่ะ